สหายและคือพระเยซู ได้แบกบาปทุกข์ของเรา
พระเยซู ถ้าจะคิดถึงเพื่อนสักคนหนึ่งที่ อยู่ข้างเราตลอดเวลาก็ มีพระเยซูอยู่แค่คนเดียวแล้วครับ ก็ เวลาที่เราไม่เหลือใครหรือว่าเวลาที่เราต้องการคำปรึกษาที่เราไม่สามารถปรึกษาใครได้ก็ พระเยซูก็จะอยู่ข้างเราตลอดเวลา คอยให้คำปรึกษาคอยชี้แนะนำทางให้เรา ครับผม
สำหรับพระเยซูนะครับ พระเยซูก็อยู่กับเราตลอดเวลา เวลาที่เราไม่สามารถอธิบายอะไรให้กับใครรู้ หรือบางครั้งอาจจะมีอะไรอยู่ในใจอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถระบายให้กับเพื่อนคนนี้ได้เสมอ เพื่อนคนนี้มาทันเวลาตลอด เวลาที่เราเหงา เวลาที่เราเศร้า ก็บางครั้งมนุษย์คนอื่นก็เราอาจจะไม่สามารถอธิบายอะไรได้ แต่พระองค์ ทรงเป็นเพื่อนที่ดี และเราสามารถระบายความในใจของเราได้กับพระองค์ครับ
ค่ะประทับใจเรื่องแรกก็คือเรื่องการเรียนก็คือทุกเรื่อง คือพระเจ้า พระเยซูนะคะก็จะให้สติปัญญากับน้องไนท์ตลอดเวลาที่ เราคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยทุกครั้งเราก็อธิษฐานแล้วก็ขอให้พระเจ้าพระเยซูเนี้ย เข้ามาเจิมสติปัญญาเราทุกครั้งแล้วก็เราก็ได้รับตรงนั้นแล้วก็ขอบคุณ แล้วก็พระเยซูเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับน้องไนท์เวลาน้องไนท์เจอปัญหาน้องไนท์ไม่ได้คิดว่าน้องไนท์อยู่คนเดียว แล้ว ที่สำคัญที่สุดคือพระเยซูคือเพื่อนที่จริงใจที่สุดสำหรับน้องไนท์ค่ะขอบคุณค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมถึงจุดตกต่ำมากนะครับในเรื่องของเป็นคดีส่วนตัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องงาน นะครับ ก็กลับมาอธิษฐานขอ ทุกสิ่งที่เราไม่รู้แต่พระเจ้าก็เห็นความตั้งใจของเราแม้ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน คนอื่นอาจจะมองเรายังไงหรือเพื่อนที่เรารู้จักและศรัทธาเพื่อนผมก็มีเยอะครับ แต่ที่เรามีปัญหาหนักๆผมยังไม่เห็นใคร ยื่นมือเข้ามาช่วยมากนัก นะครับมีพระเยซูและพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรที่มา ให้คำอธิษฐานให้ความห่วงใยผม ถึงตอนนั้นนะครับ ก็ได้คำตอบ อธิษฐานขอพระองค์ก็ได้ เคลียร์ปัญหาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีหรือเรื่องงานพระเจ้าก็ประทานสิ่งที่ดีให้จนมีวันนี้ พระเจ้าก็ประทานรถใหม่ให้แล้วก็ได้งานใหม่ และได้สิ่งดีๆเข้ามา และสุดท้ายที่ผมจะขอบคุณพระเยซูเพื่อนแท้ของผมไม่ได้ก็คือได้มีส่วนรับใช้ ในงานของพระเจ้านี่คือความ ชัดเจนและความหนักแน่นที่มีต่อพระองค์ เพื่อนแท้ครับพระเยซูเท่านั้นที่ช่วยเราได้จริงๆ